คอม มึงไม่กลัวเจ้าภาพจับได้เหรอวะ เฮ้ย ไม่กลัวเลยวะ พวกแขกในงานมันไม่ได้กับข้าวอย่างเดียวซะหน่อย ไม่ได้กินแค่แกงเขียวหวานอย่างเดียว เป็นไรไปวะ
แล้วมึงอ่ะจะกินแค่แกงเขียวหวานนี่เหรอ
มันก็ต้องมีขนมจีนผักสดสิวะ ถ้ามีน้ำเก๊กฮวยเย็นๆสักขวดมันหล่อคอน่าจะดีนะ
แล้วใครบอกว่ากูไม่มีล่ะ
เอากล้องนี้ไม่ดู
ไม่ดูเหรอ
เออ ห่อนห้องวับวับ
ปุยฝ้าย แกงเขียวหวานเสร็จยังอะถึงเวลาที่จะต้องยกไปเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วนะ
เสร็จแล้วแกก็ยกไปดิ
ไหนอะแกงเขียวหวาน เฮ้ยปุยฝ้ายอย่าบอกนะว่าแกทำแกงเขียวหวานเนี่ยคว่ำหมดเลยอะ
ไหนอะ
ก็นั่นไง
เฮ้ยแย่แล้วแกมันหกได้ไงวะเนี่ย
แย่แล้วปุยฝ้ายแกงเขียวหวานเนี่ยเป็นเมนูหลักที่ลูกค้า request มาเลยนะ แต่เดี๋ยวนะ ถ้าแกงคว่ำ เส้นขนมจีนก็ต้องยังอยู่สิ หรือว่าอย่าบอกนะว่าแกแอบกินอะ
เฮ้ยพวกแกฉันจะทำแบบนั้นทำไมวะแกงเขียวหวานเนี่ยฉันน่ะทำมาเป็นร้อยๆงานแค่ฉันเห็นเนี่ยฉันก็เบื่อจะแย่อยู่แล้วนะ
เออก็จริงอะ มันจะกินทำไมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป้งทาสีเนี่ยมาตกตรงนี้ได้ไงอะ
ไหน ถึงว่าเมื่อกี้ฉันรู้สึกเย็นที่หลังว่าแบบพวกแกสองคนลองดูดิว่าข้างหลังของฉันมีใครมาทำอะไรหรือเปล่าอะ
เฮ้ยปุยฝ้ายฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยอะ
เฮ้ย ฉันว่าต้องมีคนสร้างสถานการณ์แกล้งว่าแกทำแกงคว่ำ แต่ดูเหมือนว่ามันจะกระจอกทิ้งหลักฐานชิ้นโตไว้ด้วย
หิวจะแสบท้องไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
กินกินไม่เถอะน่า มีให้กินก็บุญหัวแล้ว มาม่าซองสุดท้ายมึงก็เสือกแดกไม่แบ่งกูอีก จะไปไหนจ๊ะน้องสาว
สนใจไปกินกล้วยห้องพี่ไหมจ๊ะ
หลบไป
เอ๊ ดุซะด้วย พวกพี่เนี่ยมันรับเหมาทาสีอยู่แถวนี้ถ้าน้องอยากกินน้ำเก๊กฮวยสักกรึบก็แวะมาหาพวกพี่ได้นะจ๊ะ
เงินจะแดกข้าวไม่มี
ดูถูกกูเหรอกูถูกหวยขึ้นมามึงอย่ามาง้อกูล่ะ
ต้องโดนสักทีนะ ไม่โดนสักทีไม่ดีกันเลยนะมึงเนี่ย
ตามฉันมา
ไปดิรีบตามไปสิ
พวกมันสองตัวจริงๆด้วย
นี่พวกมึง นี่มันแกงเขียวหวานของลูกค้ากูนะ
อะไร เนี่ยมันแกงเขียวหวานของพวกกู เพิ่งซื้อจากตลาดสดเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่เป็นของพวกแกได้ไงเขียนชื่อติดไว้เหรอถ้วยก็ถ้วยกูหม้อก็หม้อของพวกกู
แต่จานเนี้ยมันเป็นจานของกู พวกมึงมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมฮะ
มันจะใช่ได้ไง
พวกมึงสองคนน่ะน่าจะโกหกหน้าตายอยู่นะ
พวกมึงพูดมาเลยว่าพวกมึงเนี่ยจะชดใช้ยังไง
จะชดใช้ยังไงเรากินหมดแล้วเนี่ย
จะชดใช้ไงเหรอก็พวกกูจะเอาเนื้อพวกมึงสองคนมันทำแกงเขียวหวานแล้วมาชดใช้พวกกูไง
อย่าทำอะไรพวกเราเลยนะพวกเราอะเนื้อติดกระดูก ไม่มีอะไรให้กินหรอก พวกเราอะไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าแล้วใช่
ที่พวกมึงไม่มีเงินแดกข้าวเนี่ยก็เพราะว่าพวกมึงเอาเงินไปซื้อน้ำแกงฮวยหมดแล้วใช่ไหม พวกกูอะไม่สงสารพวกมึงหรอก ไอ้
แล้วกูจะทำแกงเขียวหวานให้ลูกกินจากที่ไหน พอพวกมึงมาขโมยเนี่ย